Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อเกม The Battle Cats ครับ วันนี้เรามาลุยในด่านสัญญาณอันตรายสูงสุดนะ จริงๆมันก็คือด่านแมวน้ำแดงครับ เซตแมวที่ผมเอามาใช้เซตนี้นะครับ ก็คือจะมีแมวธรรมดาคลั่งนะครับ แคนแคนราเมน นะแมวทรงของ คุนิโอะคุงนะครับ แมวโลหะ แมวเทงกุนะครับ อิซานากิ มิตามะ แล้วก็แคสลี่นะครับ ผมรู้สึกว่าใช้ แมวเซตนี้แล้ว เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ มือปืนซุ่มยิงแล้วก็แมวเซตทีนะ ที่เป็นไอเทมครับ แต่ต้องดูก่อนนะ ถ้าสมมติไม่ชนะเดี๋ยวค่อยไปกดใช้ครับ ลองดูก่อน แต่ผมว่าแค่นี้น่าจะพอไหว ด่านนี้ มันจะยากตรงไหน มันจะยากตรงที่มีคิงคองเทพที่มันตบแรงมากนะครับ มี เพนกวินสตาร์ที่มันจะพา แมวแต่ละตัวของเราวาร์ป นะครับ แล้วก็จะมีปลาหมึกที่มันทุบเรานี่แหละ เพราะว่ามันทุบไกลไง ส่วนแมวน้ำแดงไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ ถ้าเราจัดการไอ้ลูกกระจอกมันได้แมวน้ำก็ธรรมดา โอเค เราเคลียร์ปลาหมึกได้แล้วครับ แบบนี้ก็มีโอกาสชนะสูงแล้ว ด่านนี้มีทั้งหมด 20 ด่านนะครับ ก็ค่อยๆเคลียร์มาทีละนิดทีละหน่อยนะ ถ้าชนะก็จะ drop อะไรเดี๋ยวไปดูกันนะ แต่ด่าน 19 มันแจกตัวแร่ แสดงว่าอันนี้มันต้องดีกว่าตัวแร่ครับ ตาแมวมืดบวก1นะครับ จบด่านเรียบร้อยมีด่านพิเศษด้วย ชายเขตพงไพรวงเล็บไร้ปราณีครับ ถ้าบอสเป็นธาตุถ้าบอส <laughs> เดี๋ยว เสียง ถ้าบอสเป็นธาตุไหนนะ ไอ้ด่าน ชายเขตพงไพรจะเป็นธาตุนั้นครับ อย่าง บอสเมื่อกี้มันเป็นแมวน้ำใช่ป่ะ ด่านนี้มันก็เลยเป็นธาตุแดงครับ แมวน้ำแดงอ่ะ แต่รู้สึกว่าอันนี้โหดกว่า เพราะว่าอันนี้มี บันบันแดงแล้วก็ มีแมมมอสด้วยครับ แต่จัดการได้ไม่ยากไม่ยาก พอไหวอยู่ เห็นไหมว่าพอไหวอยู่ครับ ก็ถ้าชนะมันก็จะแจกลูกแก้วป้องกันหรือไม่ก็โจมตีอะไรสักอย่างนะ เนี่ยเห็นไหมลูกแก้วพรสวรรค์ครับ